ฮัลโหล เอ็ม จี เปิดวิทยุ
จริงๆมันเป็นคำสั่งภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกผมจะสั่งภาษาจีน
ภาษาจีน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ศูนย์ เอ็ม จี จังหวัดขอนแก่น มีนัดกับน้องเข็มว่าจะมาดูรถอาจจะพากันมาดูรถกระบะสักคันนะครับคันแกร่งหาคันดีๆแกร่งๆเอาไปขนมอเตอร์ไซค์นะเอาไปขนมอเตอร์ไซค์เข้าป่า นี่แหละคนที่จะพาผมมาทำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
test drive นะ ปกติพวกเราทำแต่ test ride เนาะขี่แต่มอเตอร์ไซค์
อ่าวันนี้ วันนี้จะลองเป็น test drive กับ รถยนต์อยู่บ้าง
test drive เปลี่ยนเปลี่ยนเรามาเปลี่ยนสไตล์นะเรามาดูว่ารถคันนี้น่าจะออกยังไม่นานเนาะเข็มเนาะ
ครับ เท่าที่ผมศึกษาเนี่ย เอ็ม จี ที่เป็นกระบะ Extender เนี่ย มีโฉมก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ น่าจะดูแบบว่า ผมว่าเต็มดุดันขึ้น
อ่าอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ คนที่คนที่คุ้นเคยหรือว่ามองมองรถรุ่นนี้ก็อาจจะบอกว่ามันต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวผมสังเกตว่ามีอีกคันหนึ่ง
มันจะมีโฉมเก่าอยู่ในสต็อก
โอเคเดี๋ยวเราไปดูโฉมเก่ามันเป็นยังไง ตื่นเต้นไหมมาดูรถเนี่ย
ตื่นเต้นครับ นานๆทีได้ดูรถกระบะจริงๆจังๆ
ตัวไหนตัวนี้ไหม
อ๋อ นี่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 โฉมเก่า
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ๋อ โฉมเก่าจะเป็นกระจังหน้าสไตล์ประมาณนี้เรียบ
อ๋อ นี่นี่นี่เรียบๆเลยเป็นแบบเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นคล้ายๆกับโครเมียมใช่ปะ
ๆอืม ใช่เอ้ยผมว่าโฉมใหม่โฉมใหม่ไอ้นี่กว่ากันเยอะ
สมัย โดนกับกันใช่ไหม
โดนกว่ากันเยอะ
โอเคอันนี้เรามองแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะแต่ว่าขุมกำลัง
ใช่ครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เรื่องแบบนี้
แล้วแต่แล้วแต่ขุมกำลังเดี๋ยวเราไปดูกันโอ้ดูอย่างนี้โคตรหล่ออะบึกมาก
ครับ ตัวนี้เมื่อกี้ผมคุยกับเซลล์ เป็นตัวที่เขาแต่งเพิ่มเติมมาแล้ว
อ่า ตัวนี้คือไม่ใช่
ให้ดูเป็น
standard นะ
ไม่ใช่ standard รอบคันมีการ
แต่ใช่ตัวท็อปไหม
ยังไม่ใช่ตัวท็อปด้วย
ยังไม่ตัวท็อปแต่ว่าเป็นตัวแต่งมา
อ่า เป็นตัวที่รถ test แล้วเขานำมาแต่งเพิ่มเติมให้เห็นเป็นคอนเซปต์
โอเค
พอซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถแต่งออกมาให้หล่อได้ประมาณนี้
โอ้
ส่วนใช้เงินอะไรเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวคุยอีกทีแล้วเมื่อกี้ได้ยินเขากระซิบมาว่าก็อาจจะแถมให้เลยก็ได้ชุดแต่งใช่
ใช่ไหม โอเค
<laughs> น่าสนใจอยู่นะครับตัวนี้ยังเป็นขับเคลื่อนสองล้ออยู่แต่มันมีตัวท็อปที่เป็นขับเคลื่อนสี่อ่า
ใช่ไหม
ตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อ
อ๋อ โอเค
มี iSmart คุยกับมันได้
เอาประมาณคุยกับมันได้เหรอ
คุยกับมันได้ด้วย
ไอ้ประมาณนี้มันน่าจะอยู่ในรถเก๋งนะอันนี้มาใส่รถกระบะนี่โอ้โห
ใช่ใช่ผมว่ารถกระบะเดี๋ยวนี้มันก็มีความเรียบหรู
โอเค
อ่าสามารถใช้งานหนักๆได้ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้
พูดยังกระเซลเดี๋ยวเรามาลองรถนะเฮ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวอยากดูห้องเครื่องได้ไหมทำยังไง
ไปครับ
เข็มเข็มจัดการหน่อยแล้วว้าวโอเคเรามาจัดการเปิดเลย
ปกติถ้าเป็นรถทั่วไปคือเราก็ต้องยกแล้วก็มีก้าน
ใช่เราต้องยก เออใช่
อันนี้ผมยกปุ๊บปล่อยเลย
โอ้
แค่นี้ก็รู้สึก
เด็ดดวงเด็ดดวง
แค่นี้รู้สึกหล่อแล้วอะ
เออ
เครื่องข้างในก็ถือว่าเนียบนะผมว่า
ดูดู
ปกติถ้าเป็นบอกว่าเป็นรถกระบะแล้วเปิดหน้าหม้อเนี่ย
<laughs> เปิดอะไรนะ
เปิดเปิดเปิดห้องเครื่อง
โอเคหน้าหม้อนี่ยังไงไม่รู้
ความรู้สึกเรามันก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบถึกทนหน่อย
ครับใช่
แต่อันนี้เปิดมาความรู้สึกแรกรู้สึกมันเรียบหรูอืมเรียบหรู
หรูเรียบหรูใช่อันอันนี้ความรู้สึกจริงๆ
อืม
โอเคดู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  มันออกมานานแล้วยังเนาะรุ่นนี้
ได้ไม่ยังไม่ถึงสองเดือน
ยังไม่ถึงสองเดือนโอ้ใหม่ๆเลยนะนี่ โอเค
ภายในเป็น two-tone นะ
โอ้ยางให้ Bridgestone มาเลยดูนะครับมีอะไรบ้างล้อขอบเท่าไหร่เนี่ย
ขอบสิบแปดครับผม
ขอบสิบแปด
ถูกใจสายลุย
โอ้โหทำอย่างนี้มาเลยซุ้ม แหมโป่งมาเลย
อันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวแต่งเพิ่ม
อันนี้ตัวแต่งเพิ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ บันไดซุ้มกันชนท้ายแล้วก็ อ่าตัวตัวเนี้ย
ตัวนี้ bar roll bar
roll bar อ่าแต่งเพิ่ม
โอเค อืม
เมื่อแต่งเพิ่ม
คือแต่งเพิ่มถ้าหากซื้อแบบมาแรกๆยังไม่มีใช่ไหมเราต้องใส่เงินแต่งเพิ่ม
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่ม
โอเคเป็น accessory เสริม
ใช่ แต่ว่าตัวนี้มากับรถ
อ๋อโอเคไอ้นี่มาแต่ว่าไอ้พวกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องจ่ายเพิ่มหน่อย
ใช่ แถมให้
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 โอเค เขาบอกแล้วแถมให้เราต้องเชื่อเราต้องเชื่อ มีตังค์ไหมตอนนี้เอาเลยไหมเราต้องไปลองก่อน
อ่า
โอเค
ไปครับ
ลุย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 
โอเค เดี๋ยวเราขอดูกันขออนุญาตปึ๊บโอ้โห liner นี่ มุมสูง เดี๋ยวเราลองไปขับกันดูเลยดีกว่านะผมจะนั่งข้างๆให้เข็มเป็นคนขับนะ
ได้ครับ
โอเคอันนี้มันเป็นเกียร์อะไรผมลืมถาม
เกียร์อัตโนมัติครับเกียร์ออโต้
อัตโนมัตินะไม่ใช่ manual นะโอเค
ใช่ใช่ นี่ผมได้กุญโอ้ผมมีกุญแจสองอันเลย ผมใช้
<laughs>
เอ็ม จี อยู่แล้วคันหนึ่งอ่าแล้วก็อันนี้เป็นกุญแจรถ
เอาใช่ไหม
test ของเขา
อ้าวแสดงว่าวันนี้เรามากับลูกค้าเก่า
ใช่ใช่
โอเคจะได้รู้ หมุดตัวนี้ก็ไม่ใช่หมุดธรรมดาไม่ใช่หมุดบ้านๆนะนี่มันเป็น เอ็ม จี นะเป็นตา เอ็ม จี เลย โอ้โหไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ยเปิดเข้ามาดูซิสัมผัสแรกก็เป็นยังไง เฮ้เปิดแอร์แรงสุดไว้ก่อนมันร้อนนะครับอากาศร้อน ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึก
อันนี้สตาร์ทหรือยัง
สตาร์ทแล้ว
โอ้แทบจะไม่รู้เรื่องเลย
ความรู้สึกผมว่ามันไม่เหมือนรถกระบะนะ
ผมว่ามันกว้างมาก
มันเหมือนรถแบบสไตล์ เอส ยู วี เนาะที่เขาเรียกกันดูหรูหรา
ใช่ กี่ speed นะหก
หก speed ครับตัวนี้
หก speed ไปกันเลยลองปัดน้ำฝนดูไหม
ลองปัดน้ำฝนดู
มันอยู่ตรงไหนเออเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันจะมีแบบ มีน้ำไหม
อ่าน้ำไหมมี
เอ้ ยฉีดจุดเข้าหน้าเลย
เออตัวนี้เขาเปลี่ยนอันนี้มาแล้วนะครับ
เออ ยังไงยังไง
ตัวที่ผมขับอยู่ที่เป็น เอ็ม จี แซด เอส น่าจะโฉมแรก
โอเค อือฮึ
เขายังเป็นทางซ้ายมือนี้เป็นไฟเลี้ยว
ครับ
อ่า ขวามือถึงจะเป็นปัดน้ำฝน
อืมก็คือเป็นสไตล์ยุโรปก่อนหน้านี้
อืม เป็นสไตล์ยุโรปอ่าใช่แต่ตัวนี้เขามีการปรับแล้ว
อ่าอ่า ครับ
ก็คุ้นชินขึ้น
อือฮึ
เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็ปัดน้ำฝนทางด้านปกติ
ก็ ก็คือจะได้เป็น universal มากขึ้น
ใช่ครับ
โอเค อุ้ยเหรอแป๊บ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 รถเยอะรถเยอะ โอเคไปได้เลย อ่าคุณเคยขับมาคุณก็ต้องบอกความรู้สึกมาเลยนะว่าเป็นยังไงนะอันนี้ผมมานั่งแบบเป็นเพื่อนนะครับ
อืมความรู้สึกแรกเลยคืออัตราเร่งดี เมื่อกี้ลองแล้วจากการ
อันอันนี้อันนี้ไม่อวยเพราะเพราะเรามาในฐานะคนลองรถ <laughs> ลูกค้าเก่าด้วยรู้จักลักษณะนิสัยของรถด้วย
อันนี้ไม่อวย มาในฐานะลูกค้าเก่าด้วย เทียบกับตัว แซด เอส ที่ผมใช้อยู่ ตัวนั้นจะมีตื้อๆหน่อย
อันนี้ คือเมื่อกี้เซลล์เขาบอกว่ามันเป็นเทอร์โบใช่ป่ะ
เป็นเครื่องสองพัน
สอง
เทอร์โบใช่ครับ
สองพันเทอร์โบมันมันก็ได้ตรงนี้แหละที่บอกว่ามัน มันดึงกว่าเดิมมันน่าจะเป็นความแรงของเทอร์โบ
ใช่ใช่
อ่าโอเค อ่าถือว่าเป็นกระบะที่คันค่อนข้างใหญ่เลยนะเข็มแต่ว่า
คันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ให้ feeling อย่างที่ผม ความรู้สึกแรกเมื่อกี้เลยครับ ให้ feeling เหมือนรถ
อืม
เอส ยู วี
อือฮึ
มีความหรูหรา ผมว่าแอร์มันเย็นเกินไปแล้วแหละ
ใช่ <laughs> เบาลงหน่อยได้ไหม
อ่า
เย็นจริง ระบบอะไรต่างๆมันเยอะนะครับจนเรา จริงๆเราควรจะไปจอดรถแล้วก็นั่งดูว่า เฮ้ยเราต้องปรับอะไรยังไงตรงไหนมันเยอะจริงๆนะครับ
อ๋อนี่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 
เออโอเคโอเคเยี่ยมเลย
เจอละเจอละเหมาะนะครับอาจารย์ที่จะเอามาใช้ขนตัววิบากไปเข้าป่าไปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เริ่มยุแล้วเริ่มยุแล้ว
มาเดี๋ยวเราลองไปเส้นที่รถเยอะๆ รถติดๆ
เอาใช่ไหมเรา
ดู feeling
เรา test แรกเป็น test การจราจรในเมืองก่อนนะ
ใช่
โอเคจริงๆตอนแรกว่าจะมาอยากอยากจะมาดูไอ้
รถ
เอ็ม จี ห้า แต่ว่ารถยังไม่เข้าเนาะ
รถยังไม่เข้า รถเขาว่าน่าจะเข้ามาวันที่สิบเก้า ยี่สิบนี่แหละครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ test drive ให้ดูอีกรอบนึงนะ ตอนนี้เรามาดู extender กันดีกว่านะครับกระจกมองหลังเป็นไงบ้าง
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โตครับ
วิสัยทัศน์สำหรับคน
ใหญ่โต
ใหญ่โตนะอันนี้ผม เอ่อเป็นผู้โดยสารนะครับก็เลยไม่แน่ใจถ้าหากเป็นวิสัยทัศน์จากคนที่เขาขับจริงๆมองได้บานโตเลยนะ
บานโตเลยเห็นมุมมองกว้าง
โอเค อ่า
เห็นรถที่ตามมาด้านหลัง
โอเคถือว่าผ่านกระจกหลังผ่าน
ยังไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ
อืมหมายถึงการมุดการ
หมายถึงการใช้ในที่ชุมชนใช่
ขับขี่ ใช้ในชุมชน
บางทีคนอาจจะกังวลครับว่าใช้รถกระบะเนี่ยต้องใช้ในแบบชานเมือง
อ่า
ใช้ในเมืองอาจจะไม่เหมาะผมว่ามันก็ไม่จริงเสมอไป
อย่างยิ่งคันมโหฬารแบบนี้นะ
การผ่อนการเติมคันเร่งก็ผมว่าก็นุ่มนวลดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกกระโชกโคกฮากเหมือน ที่เราเข้าใจว่ารถกระบะมันจะเป็น
โอเค ผมไม่มีความคิดเห็นอะไรตอนนี้ผมเย็นเย็นนะครับผมแบบโคตรชิล เหมือนนั่งอย่างที่เขาบอก เอส ยู วี จริงๆนั่งแบบโคตรสบาย อืม จนได้เบาแอร์มันเย็นเกินเย็นไวด้วย เห็นไหมได้ปรับลงอีกแล้วแป๊บเดียวได้ปรับลง
รถรถเริ่มติดผมจะเริ่มเล่นอะไรกับ
โอเค
ฟังก์ชันเขาบ้างละ
<laughs> temperature ไหม
เออไม่แน่ใจว่าต้องพูดภาษาอะไร
<laughs>
เราต้องลองภาษาไทยก่อนแล้วครับ
โอเคโอเค
ฮัลโหล เอ็ม จี ลดความแรงพัดลม
เฮ้ย
เอ้า
ลด
ลดแล้วลดแล้ว
เฮ้ยแต่แต่มันไม่มีตัวต่อของเราแต่มันลดให้ใช่ไหม
ใช่รู้สึกได้เลยว่าลดแล้ว
เอ้า เฮ้ยจริงเมื่อกี้ออกเลยออกเลยนะ
อ๋อ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะมุ่งหน้าไปเส้นไหน
ว่าจะลองไปวนรอบบึงแก่นนครสักรอบ
โอเคเราบึงแก่นนครแล้วเราค่อยไปเส้น เลี่ยงเมืองเนาะครับจะได้แบบมีเส้นทางการ test ที่ได้ใช้ อัตราการเร่งคันเร่งของมันดีๆหน่อยนะครับเพราะอยู่ในเมืองมีแต่เบรกมีแต่เลี้ยงคันเร่งนะครับอืม มันจะเย็นไปไหนเนี่ย รู้สึกเย็นเกิน
อ่าอุ่นอุ่นขึ้นหรือยังครับ
รู้สึกว่าอุ่นขึ้นแล้วปรับปรับได้ใช่ไหม
โอเค ใช่เมื่อกี้ผมเข้าใจผิดเองว่าปกติเราหมุน
อันนี้ปรับมือนะ อ่า
อุณหภูมิเราหมุนทวนเข็มมันคือจะลดลง
อ่าอ่า
แต่ว่าตัวนี้เป็นหมุนทวนเข็มจะยิ่งเย็นขึ้น
โอเค
ให้หมุนตามเข็มมาฝั่งที่เป็นสีแดง
เอาจริงๆเรามาดูตรงนี้จอดูตรงนี้ก็เห็นแล้วนี่
อ่า
แต่เมื่อกี้ไม่มีสมาธิดูเพราะต้องขับรถ อ่า
<laughs> โดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ขับรถกระบะนะครับ
อืม
ชีวิตประจำวันผมก็ใช้เป็นรถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์
อืม
ก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ดีครับ
อืมโอ้โห <laughs> โดดเลย โดดเลยเมื่อกี้ทำอะไรทำอะไร
ก็อยากเรียกว่าอยากพ้นจากจุดวิกฤตครับเมื่อกี้ก็เลยขอลองกำลังด้วยหน่อยนึง
เออ อืม
เออผมว่าเหยียบมา
เดี๋ยวเราจะมาลองหลายๆรุ่นอยู่นะผมผม เอ็ม จี นี่มันเป็นแบรนด์ที่เพิ่งมาทำตลาดนะแล้วอยากรู้ว่ารถเขาดีจริงป่ะ เออ
เฮ้ยช่วงล่างดีนะครับ
โอ้ยนุ่มนุ่มไม่เหมือนกับรถกระบะเลย
ผมผม ผมไม่เออผมไม่มีประสบการณ์การขับรถกระบะนะแต่ผมรู้สึกว่าเออช่วงล่างเขานุ่ม
เออ
แล้วก็เมื่อกี้เวลาแบบหักโค้งแรงๆก็รู้สึกว่ามันก็มันก็รับดี
อืมอืม ใช่ไหม
นะครับ
ไม่ผมนั่งผมก็ยังชิวๆเลยสบายๆเลยเนี่ย
คันเดียวจบนะผมว่าคันนี้รถใช้งานรถเดินทางไกล
ใช่ไหม อืมรถ
รถใช้ในเมือง
ที่นั่งข้างหลังก็โอ้โหเดี๋ยวลืมดูข้างหลังเลยเนี่ยโคตรกว้างเลยนะเข็ม กว้าง ราคาผมลืมถาม
ราคาตัวนี้อยู่แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันครับแปดแปดเก้า
โอ้ อืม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 
ถ้าเป็นตัวท็อปก็เพิ่มไปอีกประมาณสักแสนห้ามั้งถ้าผมฟังไม่ผิดนะเมื่อกี้
อ๋อ ก็ยังไม่ถึงล้านเหรอ
ก็ยังไม่ถึงล้าน
เหรอ
ตัวท็อปจะเป็นล้านต้นๆล้านนิดๆ
อ่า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  ก็ต้องต้องล้านแหละ
เมื่อกี้มีโอกาสคุยกับทางเซลล์
อืม
เขาบอกว่าทาง เอ็ม จี เนี่ยส่งตัวนี้เข้าไปแข่ง งานอะไรไม่รู้แต่เป็นลักษณะการขับขี่แบบ
แข่ง
gymkhana ก็คือการขี่แบบ
เอาจริง
แบบวนกรวยเนาะ
เหรอ
อืม
เอาไอ้ตัวเนี้ย
ได้ใช่ ทีนี้ผมว่าเพื่อนๆคงรู้แล้วแหละว่ารถกระบะในตลาดเนี่ยมียี่ห้ออะไรบ้าง ไม่พูดแล้วกันว่ายี่ห้อไหนได้เท่าไหร่
โอเคโอเค อ่า
แต่ตัวเนี้ยได้อันดับสอง
ว้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เซอร์ไพรส์นะผมว่า
เซอร์ไพรส์ดิก็ดูลักษณะของตัวรถแล้วก็มันเป็นไม่รู้นะ
อืม
แบรนด์ เอ็ม จี มันเพิ่งมาทำรถกระบะไม่ใช่เหรอ
ใช่เพิ่งได้ปีสองปีเท่านั้นเองมั้งครับอาจารย์
ใช่ไหม
แล้วก็ส่งไปแข่ง gymkhana ได้อันดับสองเลย
โอ้เกิน
ใครอยากสนใจก็ลองไปหาคลิปดูนะครับผมไม่แน่ใจว่าคืองานอะไร
เออ อืมอันนี้อันนี้เพิ่งทราบนะครับได้ที่สองจิมคาน่าเลยเหรอแสดงว่าการ handling มันดีมาก
การ handling ช่วงล่าง
ใช่
ถ้าไม่ดีจริงนี่
ไม่ไม่ไหวไม่ไหวจิมคาน่าไม่ไหว
ไม่รอดนะครับจิมคาน่า
เออ ช่วงล่างก็ต้องเอาอยู่ พวงมาลัยก็ต้องดีอ่ะ
อืม
อืม
ซึ่งตัวนี้เป็นขับเคลื่อนน่าจะสองล้อถ้าผมอ่านสเปคไม่ผิดนะ
สองล้อสองล้อ
แล้วตัวท็อปจะได้เป็นสี่ล้อ
ตัวท็อปน่าจะเป็นสี่ล้อใช่
แหม่ขับสบายนะฮะ <laughs> ไม่เหมือนขับรถกระบะเลย ฮัลโหล เอ็ม จี เปิดวิทยุ
จริงๆมันเป็นคำสั่งภาษาไทยใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เซลล์บอกภาษาไทย
อืม อืม
ตอนแรกผมจะสั่งภาษาจีน
ภาษาจีน <laughs> โอเคเราจะมา เข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองแล้วนะครับที่ที่พวกเราน่าจะ ทำความเร็วได้มากขึ้นอืม โอเค
แต่โดยส่วนตัวผมไม่ใช่คนขับรถเร็วอยู่แล้วนะครับ
ขับเร็วอยู่แล้วไม่แต่ว่ามาลองดูอัตราเร่งการ
อ่าจะขับแบบเหมือนคนขับในเส้นเลี่ยงเมืองทั่วไปแล้วกันไม่เป็นไม่เป็นภาระ
อืม อืมอืมโอเคโอเค ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะเราไม่ขนาดนั้น
อืม
เออ แค่กดกดให้ดูสักหน่อยประมาณนั้นอ่ะเออนี่ ดูว่าเกียร์มันนิ่มไหม เออเปลี่ยนเกียร์ก็เนียนๆอยู่นะ เออว่ะ
เนียนๆแต่ก็พอรู้สึกพอรู้สึก
เนียนๆแต่ว่าพอรู้สึกพอรู้สึก อืม
ถ้าเปลี่ยนเนียนไปเลย ผมว่ามันก็จะขับไม่สนุกผมว่าต้องมีนิดนึง
ใช่ใช่ มันควรจะนะ
อืม โอ้แป๊บเดียวร้อยยี่ฮะ
ขึ้นไวขึ้นไวอยู่ เออ เออมันก็แปลกๆนะเราเป็นสายรีวิวมอเตอร์ไซค์นี่มา ลองนั่งรถยนต์รถกระบะอะไรอย่างเงี้ยมันแปลกๆอยู่เนาะ
ก็ขอบคุณอาจารย์แก้วด้วยนะครับที่มาเป็นเพื่อนในวันนี้เพราะว่าผมเองก็อยาก
เออ เออมา
หารถกระบะสักคันอาจารย์แก้วก็ดูดูไว้เหมือนกันก็เลยนัดมาเจอกันสักที
เออ ก็จริงๆก็อยากลองไอ้ตัวเนี้ยมันเพิ่งทำตลาดแล้วมันจะดีแค่ไหนนะครับไอ้รถ รถแบรนด์อื่นซื้อมันออกมานานแล้วไงหมายถึงว่าเขามีการปรับปรุงพัฒนาอะไรมาเยอะแล้วแบรนด์เนี้ยเขาเพิ่งทำ ก็เพิ่งเปลี่ยนเป็น minor change มั้งใช่ไหม
ใช่ครับเป็น minor change
เออ นุ่มนวลว่ะ <laughs> นุ่มนวลว่ะเออมันให้ความสบายแล้วเบาะหลังอ่ะ โคตรกว้างท่านผู้ชมกว้างจริงๆเออ
อ่าหลายคนที่ซื้อรถกระบะก็กังวลว่าคนโดยสารโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยจะจะอึดอัด
ใช่นั่งสบายไหม
ผมว่าตัวนี้ไม่มีปัญหา
โอ้เท่าที่ดูอะกว้างมากเลยแหละ แล้วก็ ห้องโดยสารข้างบนหมายถึงว่าไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะสเปซข้างบนบนหัวเราอะ
อืม
มีเหลือเยอะเลย เข็มสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดห้าครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้ยังเหลือๆนะครับร้อยแปดสิบก็ยังเหลือๆไม่อึดอัดอ่า
อุ๊ยมีดาว
โอ้ โอ้ขยันมากเลย ไอ้มือจับตรงนี้ก็ไม่เกะกะนะ ขึ้นลง เห็นบางรุ่นมันจะมาแบบขวางๆแบบ หัวจะชน ไหมอย่างเงี้ย <laughs> อันเนี้ยอยู่ในตำแหน่งที่น่าจะโอเคมากเลย
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหากับสายตาด้วยนะ
มันมีใช่รู้ไม่รู้สึกว่ามันมีที่มาบังทัศนวิสัยอะไรเลยเนี่ยแต่มันอยู่ของมันเอาง่ายๆ
อืม อืม ใช่ใช่
เออมันอยู่ของมันใช่ไหม
แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ขับขับมาแล้วรู้สึกได้คือตรงเนี้ยครับมันมันไม่กว้างอ่ะ
อืม
อืมมันเห็นมุมมองตรงเนี้ยได้ได้ค่อนข้างชัด
โอเค นอนได้เลยนะนี่ นอนแล้วหลับไปเลยบอกตรงนอนแล้วหลับไปเลย การเก็บเสียงก็ดีในระดับหนึ่งอยู่นะ อืมใช่ไหม
อืม
เสียงก็ไม่ได้เข้าอะไรมาก
ครับก็ถือว่าเงียบใช้ได้ในความเร็วที่เราใช้ประมาณนี้
เออใช้ได้ใช้ได้ ใช่ใช่
แล้วก็รถนิ่งนึกว่าขับด้วยความเร็วที่ต่ำกว่านี้แต่พอดูหน้าปัดแล้วโอ้เราก็ใช้ความเร็วระดับหนึ่งมาเดี๋ยวดูการเข้าโค้งแบบเบา
คือแบบ อืมอืมอืม ใช่ โอเค ดูว่ามันจะโยนมากไหมก็พอประมาณนะครับ มีโค้งข้างหน้า มันจะโยนมากไหมเพราะปกติรถกระบะนี่มันจะชอบโยน เออ มันจะรู้สึกเสียวไหม แรงจีจะทำให้เราแบบ <laughs> เออ รู้สึกแบบสบายๆนะ
ๆโอ้ เนียนๆเลยครับอาจารย์
เออเนียนๆเนียนๆเนียนๆเราไม่ได้เข้าแบบศาสตร์แบบสนามแข่งนะ ไม่ได้เข้าแบบจิมคาน่าอะไรงั้นนะ
<laughs> ไม่เป็นนะ
เราเออ เราเข้าแบบบ้านๆขับรถเนี่ย ก็รู้สึกสบายๆเลย ไม่รู้สึกโยนตัวอะไรมาก มานั่งมาพอสมควรแล้ว รู้สึกจับความรู้สึกสัมผัสอาการได้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ผมว่ามันก็ยังเป็นคำเดิมความประทับใจแรกที่ว่าเหมือนขับรถ
อืม
เอส ยู วี
อืม
โดยส่วนตัวที่ผมขับ เอ็ม จีตัว
ครับ
แซด เอส อยู่แล้ว
ครับ
ฟีลลิ่งใกล้เคียงกัน
อืมอืม
นะครับแต่ว่าอันนี้คือรถกระบะนะ ต้องอย่าลืม นิ่มนะครับ
อันนี้คือรถกระบะแต่ว่าให้อารมณ์ใกล้เคียงประมาณคล้ายๆกับ เอส ยู วี
ใช่ครับ
<laughs> ถ้านิยามได้เห็นภาพเลยว่ะ อันนี้เป็นการ test ทดสอบการ test drive ที่ไม่ใช่ว่าเอาไปสมบุกสมบันนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนว่า เอ้ยเราเอาไปขนของอะไรยังไงเป็นยังไงเราเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้เอาไปขนนะ อันนี้เป็นแบบแค่ส่วนหนึ่ง test drive ก็เรา เราต้องมีจุดประสงค์ว่าเราเอามามาขับดูอ่าสำหรับการโดยสารอ่าการขับขี่โดยทั่วไปนะครับ แต่ถ้าหากจะลองเอาไปแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเอาไปขนขนของอะไรเงี้ยต้องต้องมาทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่า จริงๆไม่ศูนย์ก็จะให้เราของมาใส่แล้วขน <laughs> นะไม่มี เดี๋ยวมันไม่มี paddle shift อะไรยังไงเหรอหรือว่ามีอยู่
ตัวนี้เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยไม่ได้มี paddle shift อยู่ตรงมือ
อ๋อ อยู่ตรงแถวพวงมาลัยไม่มี
แต่ว่า มี manual shift ให้เราใช้ก็คืออยู่ตรงตรงเกียร์เลย
ฮะ อ๋อ โอเค เรามาเปลี่ยนอยู่ตรงนี้
ใช่ คิดว่าน่าจะตกมาทางหาตัวปั๊บ
อืม อ๋อ แล้วก็
อ่าแล้วก็สมมติ
ใช้เลยดันขึ้นดึงลง
ดันขึ้นดันลง ดันขึ้นน่าจะบวก
อืมอืม อืมฮึ ก็จะเรียกกำลังมาได้
อ่าซึ่งมันบวกไม่ได้แล้ว เพราะตอนนี้มันโชว์เกียร์หกแล้ว
โอ้โอเคโอเคอันนี้ขับอยู่เกียร์หก
ใช่
อ๋อเนี่ยมันขึ้นเกียร์หก
เพราะฉะนั้นถ้าเราดึงลง
ดึงลง
อ่า
อ่าลงแล้วก็สัมผัสได้ใช่มี
ลงมาเกียร์ห้ามี engine เบา
engine เบาๆนี่อีกอีกหนึ่งดอกได้ไหมน่าจะได้อยู่ไม่น่าจะดึงอะไรมาก
ๆ ลงมาสี่
เอออ่าอ่ามีเสียงมีเสียง
เออ เฮ้ยอย่างนี้สนุก
สนุกแล้วทำไมไม่ลองตั้งแต่นั้นก่อนหน้านี้วะ
อย่างนี้แหละครับ ไม่เชี่ยวชาญ
เออเห็นไหมเราควรจะมากับเซลล์ ควรจะมีเซลล์ประกบ แต่ก็โอเคนะ
อ่า
เออ
เมื่อกี้ผมไม่ได้ดึงลงถึงหนึ่งนะ แต่พอเหมือนกับความเร็วมันไม่สัมพันธ์กับรอบมันก็ลงให้เองด้วย
อ่าอ่า มันก็ลงให้เองมันลงให้เอง อ๋อเราไม่ได้เลี้ยวแยกนี้นะ ไปนู่นใช่ไหม
เออ อย่างนี้ปะ
น่าจะเป็นแยกนี้ อยู่อยู่ เพลินกับระบบเกียร์เขา
อันนี้ อันนี้กลับมาใช้เป็น drive auto ปกติแล้วนะครับ
โอเคอ่าอ่าอ่า
<laughs> เดี๋ยวแยกประสาทไม่ถูก
<laughs> เมื่อกี้หาตั้งทาง สับสนทั้งระบบเกียร์ อืม
อ่า ถือโอกาสได้ใช้ ดูวงเลี้ยวในการยูเทิร์น
โอเคอ่าอ่าดูว่ามันจะกว้างแคบแค่ไหน รถคันใหญ่คันโตขนาดนี้มันจะเป็นยังไง นี่ข้างหน้าเรา อยู่เทิร์นนี้
ตัวที่ผมขับอยู่ เอ็ม จี แซด เอส
อืม
วงกว้าง
อืม อันนี้สามเลนใช่ไหมข้างหน้าเราสามเลนดูซิว่ามันจะกินไปถึงแค่ไหนนี่เรามาชิดขอบฟุตบาทเลยนะครับ
ใช่ครับสามเลน
อยู่ได้แล้วชิดขอบฟุตบาทเลยว่ามันจะตีไปถึงไหน อ่ารถข้างหน้าก็มี อ่าคันนี้ก็ไม่ให้เราผ่าน
โอเค
ดูสิสิหักสุดไหม หักสุด อ๋อไม่กินถึงเลนสามนะ อยู่สองครึ่งครึ่ง
อืม
เอออยู่สองครึ่ง
ถือว่าแคบกว่าตัว แซด เอส พอสมควรใช่ครับ
อันนี้จริงใช่ไหมแคบกว่าเนาะ
ก็ขี่ อ่า ขับง่ายขึ้น
อืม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  อันนี้มันออกแนวนุ่มเนาะ
ออกแนวนุ่มแต่อาจจะด้วยความที่เรายังไม่ชินในการใช้ manual shift
เออออกแนวนุ่ม ใช่จริงๆถ้า ถ้าใช่ต้องการพูดอย่างนี้แหละเพราะถ้าหากเราเราได้ลองไอ้ตัว manual shift เมื่อกี้นะครับก็คือกดไปแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองมันน่าจะมันกว่านี้ไง
ใช่ครับ
เออ ก็จะประมาณนี้นั่นแหละนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจากใจ channel ของ SoL Rider นะครับบ๊ายบาย